เตือนพี่น้องประชาชนนะครับก็การท่องเที่ยวสงกรานต์นั้นนะครับการที่เทศกาลสงกรานต์นั้นเป็นเทศกาลแห่งความสุขนะครับพวกเรานั้นได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนกลับไปเยี่ยมครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เราเนี่ยมีความสุขก็อยากไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับมีเรื่องของการบาดเจ็บเสียชีวิตนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะครับซึ่งทางจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยการสั่งการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนั้นได้นำนโยบายของกระทรวงมหาดไทยในการป้องกันและแก้ไขปัญหาทุกมิตินะครับโดยเฉพาะในวันนี้เนี่ยเราเน้นย้ำมากเป็นพิเศษเนื่องจากว่าเป็นวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งพี่น้องประชาชนนั้นได้กลับถึงบ้านแล้วนะครับเรามีการเล่นน้ำสงกรานต์มีการสาดน้ำกันนะครับซึ่งเว้นมาเป็นระยะเวลาสามปีเนี่ยนะครับวันนี้ก็มีคนเล่นน้ำกันมากในขณะที่สภาพอากาศก็ร้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้เน้นย้ำไม่ใช่เฉพาะเรื่องอุบัติเหตุอย่างเดียวนะครับเรื่องของการปิดกั้นเส้นทางเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากทางราชการจากทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับปิดถนนเล่นน้ำสงกรานต์กันเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่สามารถกระทำได้นะครับเราได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนทางอำเภอทางตำรวจลงไปตรวจสอบนะครับขอความร่วมมือนะครับเล่นน้ำเนี่ยจะปิดถนนเล่นน้ำนั้นไม่ได้นะครับเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการทะเลาะวิวาทอะไรต่างๆนะครับป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเล่นน้ำนะครับเล่นน้ำที่ไม่ถูกต้องเรื่องของการกระทำอนาจารต่างๆนะครับคราวนี้เราก็ต้องเน้นย้ำลงไปช่วยกันดูก็ใช้แกนนำกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับในการที่จะลงไปช่วยกันดูนะครับซึ่งเรามีจุดบริการทั้งหมดเนี่ยนะครับสิบห้าจุดบริการในในจุดหลักนะครับ สิบหก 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 จุดนะครับแล้วก็มีทั้งหมดห้าสิบด่านชุมชนนะครับซึ่งขณะนี้เป็นโครงข่ายทั้งหมดของจังหวัดนนทบุรีเราดำเนินการอยู่ในช่วงนี้นะครับก็ทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้สงกรานต์นี้เป็นสงกรานต์ที่มีความสุขเป็นสงกรานต์วิถีใหม่อย่างแท้จริงครับผม